วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง อดีตนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ทำหนังสือถึงมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำ นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ขอเอกสารชี้แจงกรณีที่ถูกกล่าวอ้างว่าได้รับเงินเดือนจากสมาคม เดือนละ หนึ่ง ล้านบาท รวม สามสิบสอง ล้านบาท และมีการบริจาคคืน แต่ยังไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจนโดยหนังสือดังกล่าวเรียกร้องให้สมาคมจัดส่งเอกสารสามประเด็นสำคัญ ได้แก่ หนึ่ง ขอรายละเอียดการรับเงินเดือนจากสมาคมกีฬาฟุตบอลและบริษัทไทยลีกจำกัด โดยขอเอกสารแสดงถึงการรับเงินเดือนที่รวมเป็นจำนวน สามสิบสอง ล้านบาท ตามที่มีการกล่าวอ้างในการแถลงข่าว และขอหลักฐานการจ่ายเงินเดือน รวมถึงเงินอื่นๆ นอกเหนือจากเงินเดือนที่ได้รับในช่วงดำรงตำแหน่งนายกสมาคม สอง ขอคัดถ่ายเอกสารสำเนาหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายโดยขอสำเนาหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่าย มาตรา ห้าสิบ ทวีแห่งประมวลรัษฎากร สำหรับปีภาษี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งออกโดยสมาคมกีฬาฟุตบอล และบริษัทไทยลีกจำกัด และยังระบุด้วยว่าได้เคยมีหนังสือขอรับรองเอกสารเหล่านี้ไปแล้ว เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และติดตามอีกครั้ง เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ยังไม่ได้รับการตอบกลับจากสมาคมสาม ขอรายละเอียดและเอกสารหลักฐานการบริจาคเงินให้แก่สมาคม โดยพลตำรวจเอกสมยศระบุว่าได้บริจาคเงินผ่านการมอบเช็คหลายครั้ง โดยมีตัวอย่างการบริจาคดังนี้ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน หนึ่งล้านสองหมื่น บาท ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน หนึ่งล้านหกแสน บาท และตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน สามล้านหกแสน บาท พร้อมทั้งระบุว่ายังมีการบริจาคอื่นๆอีก และขอให้สมาคมจัดส่งหลักฐานการรับเงินบริจาคคืนทั้งหมด ในตอนท้ายของหนังสือ พลตำรวจเอกสมยศได้ขอความกรุณาให้ทางสมาคมจัดส่งเอกสารตามที่ร้องขอทั้งสามข้อให้แก่ตนภายในระยะเวลา เจ็ด วัน พร้อมทั้งแสดงความหวังว่าจะได้รับการอนุเคราะห์จากนางนวลพรรณล่ำซำในเรื่องดังกล่าว ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN